สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลุงยามเล่าข่าว สำหรับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมเอกรัฐเจ๊งทุกทาง ทำอะไรก็เจ๊ง ขายของก็เจ๊ง เจ๊งทุกอย่าง แล้วละวันนี้ข่าวกีฬามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันครับ
เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาสเปนยังคงต้องหาทางออกให้ได้ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเลโอเนล เมสซี่แม้ว่าจะบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วและปัญหาครั้งนี้อาจจะไม่จบง่ายๆซะแล้วซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องรอไปถึงเดือนมกราคมกว่าที่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาจะสามารถลงสนามให้ทีมได้สื่อต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดเผยว่าบาร์เซโลนายังมีปัญหาใหญ่ให้ต้องแก้ซึ่งก็คือการลดค่าใช้จ่ายในส่วนค่าเหนื่อยของผู้เล่นลงจากข้อมูลบัญชีในตอนนี้เพื่อให้เป็นไปตามกฎควบคุมค่าใช้จ่ายของลาลีกาซึ่งหากทำไม่สำเร็จก็ไม่สามารถลงทะเบียนการเซ็นสัญญาของเมสซี่รวมไปถึงผู้เล่นใหม่คนอื่นๆทั้งเมมฟิสเดปาย เซกิโอ อาเกโรหรือเอริกกาเซียได้ทั้งนี้วิธีแก้ปัญหาโดยตรงก็คือการขายผู้เล่นบางรายออกจากทีมหรือปล่อยให้ทีมอื่นยืมไปใช้งานโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบาร์เซโลนาเตรียมโละเก้านักเตะเพื่อแก้ปัญหาการเงินขณะที่บาร์ซ่ายังมีเวลาถึงสิ้นเดือนสิงหาคมก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดแต่ในความจริงแล้วก็ควรต้องรีบจบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนวันที่ สิบห้า สิงหาคมซึ่งโปรแกรมบอลลาลิก้า สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะเริ่มขึ้นโดยพวกเขามีคิวลงเตะกับเรอัลโซซิดาดก่อนหน้านี้คาเบียเตบาสประธานลาลิก้าได้ออกมาย้ำแล้วว่าจะไม่มีการผ่อนคลายเรื่องกฎการเงินให้กับบาร์ซ่าอย่างเด็ดขาดและแน่นอนว่าถ้าไม่สามารถทำทุกอย่างให้ถูกต้องได้เมสซี่จะไม่ได้ลงสนามให้บาร์เซโลนาจนกระทั่งถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อครั้งที่เกตาเฟ่เซ็นสัญญากับเปโดรเลออนในปี สองพันสิบสี่ สำหรับบาร์เซโลนาก่อนหน้านี้มีการปล่อยผู้เล่นดาวรุ่งที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมบางรายออกไปแล้วแต่ไม่สามารถเจรจากับนักเตะตัวหลักอย่างเซร์คิโอ บุสเกต จอร์ดี้ อัลบา และเซอร์กี้ โรเบโตให้ยอมลดค่าเหนื่อยลงได้ขณะเดียวกันความพยายามที่จะปล่อยตัวอองตวนคริสมันดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสออกไปก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าเช่นเดียวกับในรายของคูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ทีมชาติบราซิลด้วยซึ่งทั้งสองรายนี้ต่างก็มีค่าเหนื่อยที่อยู่ในระดับสูงลิ่วโดยคริสมันนั้นรับอยู่ราว หกจุดแสนยูโรต่อสัปดาห์ส่วนคูตินโญ่ได้ค่าเหนื่อยประมาณ สี่จุดหก แสนยูโรต่อสัปดาห์และล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่ออ้างว่าเมสซี่อาจจะลงทะเบียนนักเตะบาร์ซ่าไม่ทันเส้นตาย ด้วยเหตุผลที่ว่าการดำเนินการเรื่องลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรเดินหน้าไปอย่างล่าช้าซึ่งสถานการณ์ของเลโอเมสซี่เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาอาจจะต้องรอจนถึงเดือนมกราคมเพื่อลงทะเบียนเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาเนื่องจากความพยายามของสโมสรในการลดภาระค่าใช้จ่ายมีความคืบหน้าช้ามากขณะที่ฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดขึ้นอีกราวสามสัปดาห์ข้างหน้าและมีกำหนดเส้นตายลงทะเบียนนักเตะภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้บาร์เซโลนายังไม่สามารถทำข้อตกลงใหม่กับเมสซี่ตามด้วยการลงทะเบียนนักเตะจนกว่าสโมสรจะลดจำนวนค่าจ้างทั้งหมดต่ำกว่าเพดานเงินเดือนที่กำหนดไว้โดยลาลิกา อย่างไรก็ตามหากทีมบาร์เซโลนาล้มเหลวในการลงทะเบียนเมสซี่ภายในเส้นตายวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้กองหน้าชาวอาร์เจนตินอาจไม่รอจนถึงเดือนมกราคมเนื่องจากเขาไม่ต้องการหยุดเล่นฟุตบอลนานถึง ห้า เดือน ดังนั้นจึงมี สอง ทางเลือกสำหรับกองหน้าวัย สามสิบสี่ ปี นั่นคือการลงทะเบียนเป็นนักเตะบาร์ซ่าก่อนถึงเส้นตายหรือตัดสินใจย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่น อีกทางเลือกที่เป็นไปได้คือเขาทำข้อตกลงกับบาร์เซโลนาด้วยค่าจ้างที่ลดลงจำนวนมากที่สโมสรสามารถจ่ายได้ภายใต้ข้อกำหนดของพวกเขาโดยทั้งสองฝ่ายทำข้อตกลงว่าจะมีการเพิ่มเงินตามมาภายหลังหรือนักเตะสามารถย้ายสังกัดได้เมื่อจำเป็นแต่โจน ลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนายังมั่นใจว่าทีมบาร์เซโลนาน่าจะไปถึงจุดที่พวกเขาต้องการและตรงเวลาในการทำข้อตกลงใหม่กับเมสซี่รวมถึงการลงทะเบียนกองหน้าชาวอาร์เจนติน
ข่าวกีฬากับคุณเอกรัตน์เจ๊งทุกทางสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะ ในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตวงการฟุตบอลระดับโลกกันที่นี่ลุงยามเล่าข่าว